อืมท่านผู้ชม นี่ครับรับชมอยู่นะครับ อาจารย์เขาก็เลื้อยขึ้นไปแล้วครับ เห็นตัวตีดเดียวครับ รีบๆครับ อันนี้ผมก็นั่งอยู่นะครับ ไปดูอาจารย์เขาก็ขึ้นมะพร้าวครับ วันนี้อาจารย์เขาก็ได้ อ่าวันนี้อาจารย์เขาก็ได้มาแล้วครับ ปลานะครับ ปลาดุก จากเขาไปวางเบ็ดได้ เขาได้ปลาดุกหนึ่งตัว เขาก็ทำการ ฆ่าปลาดุกไปแล้วนะครับเมื่อวานใส่ตู้เย็นไว้ วันนี้เขาก็เลยต้องขึ้นมะพร้าวครับเพื่อจะไปแกงปลาดุก แต่มะพร้าวมาสูงจริงๆครับถ้าจะไม่เห็นตัวอาจารย์เลยครับ โอ้ยดูดูท่านผู้ชมก็ดูเองครับอาจารย์อยู่ไหนไม่รู้เลยรีบๆอยู่นู่น โอ้โหนู่นนะครับกระดึบกระดึบแล้วครับใกล้ถึงยอดแล้วครับท่านผู้ชมนะเห็นไหมโอ้โหดูสักหน่อยมานิดเดียวตัวโอ้โหถูกไปถูกก็ดูเองครับ อาจารย์เขาอยากกินปลาดุกครับเขาจะขึ้นมะพร้าวเพื่อจะเอาไปแกงปลาดุก มารับชมกันครับจะได้สักกี่ลูกครับ ท่านผู้ชม โอ้โหริบๆเลยครับท่านผู้ชม จะพอแกงพออยู่พอกินไหมครับ นั่นนะครับจะได้แล้วครับท่านผู้ชม นี่ครับอาจารย์จะไปแกงปลาดุกเลยครับ ปลาดุกนาอาด้วยครับ เมื่อวานได้มาสามตัวมั้งเห็นว่าได้มาสามตัวตัดอันมะพร้าวแล้วครับจะพอแกงปลาดุกไหมครับ โอ้โหส่งไม่ส่งมาดูเองครับท่านผู้ชมลมพัดกลิ้วๆดีต้นไปโคลนมาด้วยนะครับนั่นนะครับลงมาแล้วครับกระจายครับ นะครับอ่าเกี่ยวเรื่อยๆครับ ว้า ว้าครับ หมดยอดเลยครับท่านผู้ชม นี่ครับท่านผู้ชม ไม่พอครับ แต่เราต้องเอาไม่อีก ผมว่าจะเดินเข้าไปดูมันสูงจัดไม่กล้าเดินเข้าไปกลัวมันกระเด็นมาโดนครับ นั่นนะครับตัดแล้วครับ ไม่พอครับฉันบอกต้องเอาอีกอัน เดี๋ยวไม่มันครับ เพื่อจะแกงคั่วปลาดุกครับ เย็นนี้ นี่นะครับเขาเตรียมเครื่องแกงไว้ตั้งเมื่อวานแล้วครับมะคงมะเขือพงพริกแกง วันนี้เช้านี้ก็เราต้องมาขึ้นมะพร้าวครับ เพื่อจะเอาไปแกง โอ้โหเรามายังสวยงามครับตุ๊บตับตุ๊บตับครับ แต่ยังไม่พอเอาให้หมด โอ้โห หมดแล้วครับท่านผู้ชม แต่นั้นค่อยๆเลื้อยลงมาแล้วครับ เลื้อยลงมาแล้วครับโอ้โหดูไม่สูงดูเองครับลมพัดยกไปยกมาครับท่านผู้ชม โอ้โหแน่นอนครับ เลื้อยลงมาแล้วครับ เลื้อยลงมาเรื่อยๆครับท่านผู้ชม ยังไงครับ เลื้อยลงมาแล้วครับ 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 เลื้อยลงมาแล้วครับท่านผู้ชม เลื้อยลงมาแล้วครับ เลื้อยลงมาครับ เลื้อยลงมาเรื่อยๆครับอ่ากลับสู่ธรรมชาติอย่างปลอดภัยแล้วท่านผู้ชม สวัสดีครับ ยามบ่ายๆเย็นๆ